สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับฝนตกสุรินทร์ฝนตกครับผมจะท่วมอีกไหมวันนี้ครับผม เราจะเข้าไปดูในบขสหน่อยมามาตามมาตามมา กับช่องใหม่ซิลสุรินทร์ไทยแลนด์ผมโอ้ยเปียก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  อะไรมาเลย มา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 เปียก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 โอ้ยเดินเดิน walking walking เดินด้วยกันครับผมเดินมาด้วยกันโอ้ยเปียกเปียกเปียก เปียกเลยรอบนี้ลงทุนมากครับผม โอ้ เปียกเลยเปียกเลย เปียกเลยครับเปียกเลยครับ มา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 ดูในบขสสุรินทร์ครับผมมาดูการเดินทางวันนี้วัน วันชดเชยวันหนึ่งครับผมฝนก็ตกอากาศก็ดีครับผมบ่ายสองโมง ฝนตกครับผมสุรินทร์ฝนตก อากาศโอ้ดีดีเย็นดีเปียกเลย เปียกเลยเปียกเลยโอ้เปียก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  ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ อ่ะมาดูกันนะผมเสียงฝนเสียงฝนไหมเสียงฝน เสียงฝนเลย โอ้ คนเยอะมากผมรอบนี้คนเยอะเยอะเยอะ เป็นไงลุง ไปไหนไปไหน โอ้ฝนตกน้ำท่วมผม น้ำท่วมเลยน้ำท่วมเลย มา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 ดูบรรยากาศในบขสครับผม น้ำท่วมน้ำท่วมอีกแล้ว น้ำท่วมน้ำท่วมผมน้ำท่วมน้ำท่วม ตกแรงมากฝน ฝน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 โอ้ย ฝนแรงมากผมฝนฝนฝน ฝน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  โอ้แรงครับผมแรงฝนแรงฝนแรง ฝนแรงมากเลย สงสัยจะท่วมอีกครับท่วมอีกแน่นอน ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ ท่วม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  ท่วมอีกเลย โอ้น้ำท่วมน้ำท่วม มีอึ่งมีอึ่งมีอึ่ง มีอึ่งครับมีอึ่ง อึ่งอึ่ง มีอึ่งด้วยมีอึ่งด้วย ถ่ายอึ่งลง อึ่ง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  ถ่ายรูป ให้ลูกออกกี่โมงครับผม
บ่ายสอง
ไปไหนสีเกตฮะอ๋อเต็มไหมครับลุง
ไม่เต็ม
ไม่เต็มเนาะเงียบเนาะปีนี้เนาะ
ชั่วโมงนี้ มันเงียบมานานแล้ว
อ๋อ ลุ้นลุ้นต่อไปเดือนกรกฎา
ลงไปอีกสี่ปีข้างหน้า
คม สี่ปี เนี่ยพูดตรงมาก
มันหลายหลายอย่างมันมีผลกระทบหลายอย่าง
หลายๆอย่างเนาะ น้ำมันด้วยเนาะ ค่าครองชีพเงินไม่มีกระเป๋าเงินไม่มี หลายๆอย่าง
งานงาน
งานไม่มีทำ
งานต้องไปจ้างงานแล้วก็ อันนี้ก่อน เดี๋ยวบ้านเรามันยัง
โอ้เอาไปขายไหนเนาะเนี่ย
บ้านเรามันยังน้ำข้าว
โอ้เหมามาจากไหนคุณยาย เอาไปขายที่ไหน ฮะ ไปกรุงเทพอ่ะ เออ มันนกว่ายายมันอะไร อ๋อเอามาจากไหนช่องจอมเหรอ เอาไปขายที่ไหน หน่อไม้ด้วยโอ้ยหน่อไม้ไปเที่ยวกรุงเทพ หน่อไม้หน่อไม้ How you How you Fine thank you ถ่ายรูปถ่ายรูป มีดอกกระเจียวด้วยโอ้ พาดอกกระเจียวเที่ยวกรุงเทพยาย ยายอยากเกิดดอกกระเจียว ดอกกระเจียวด้วย มีเห็ดเผาะด้วยโอ้เห็ดเผาะ มีบงด้วยมีเห็ดเผาะด้วยโอ้ ยอดเลย มีอะไรมีข่าตะไคร้ โอ้มีข่าด้วยโอ้มีขิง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  มีขิงมีมันนกมีเห็ด อ๋อมีเห็ดด้วยเห็ดละโงก โอ้ ยายมีเห็ดละโงกเลยเหรอ โลอะไร ขายไหม <laughs> ยายบอก
ออกแล้วจ้ะ
เห็ดละโงกด้วยนะเนี่ย
นี่แล้วนี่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 เนี่ยเนี่ยของอะไร
เห็ดนะ โอ้ยดอกกระเจียวกินน้ำพริกบ่
เออ
แซ่บเลยเห็ดละโงกแล้วเนี่ย เนี่ยเห็ดละโงกนะ
ไหนเจ้าของไหนเจ้าของ
เจ้าของก็นั่งนั่นน่ะคุณยายอ่ะ
ถามคุณยายที่สัมภาษณ์คุณยายเอามาจากไหน
คุณยายเอาไปขายที่ไหนไม่รู้เข้ากรุงเทพ
คุณยายเอามาจากไหนซื้อจากไหน
คุณยายไปขายกรุงเทพ
คุณยายซื้อมาจากไหนคุณยาย
คำจอมขาประจำผมแฟนคลับผม
จะไปไหนครับ จะไปกรุงเทพ
เอาไปขายกรุงเทพยายแฟนคลับผม <laughs> รู้อยู่ซื้อมาจากไหนผมรู้อยู่
สัมภาษณ์ดี ซื้อมาราคาเท่าไหร่ช่วงนี้ทำไมซื้อเยอะแท้
ไม่ได้ไม่ได้ มันมันมันเป็นความลับทางการค้า อ่าห้ามพูด <laughs>
ซื้อมาจากตรง
เป็นความลับของยายเดี๋ยวคนมาซื้อกับยายเยอะ
ในช่วงนี้ยายต้องเอาไปขายบ่อย
เอาของบ้านนอกเนี่ยคนในเมืองก็โหยหา
ราคานี้
อ่าโหยหาเลยแหละ เห็ดละโงกหน่อไม้ มีมันนกด้วยโอ้โกอินเตอร์นี่ดอกกระเจียวด้วย ข้ามมาจากฝั่งกัมพูเชียแล้วเนี่ย โอ้ ไหนลุง
เอายูทูบเอายูทูบเลย
ครับ YouTube ลุง YouTube YouTube บ้านเรา
ต้องยัง ต้องยัง
ทำไมสุรินทร์สมัยสุรินทร์สมัยซิวสุรินทร์ไทยแลนด์
ชื่อช่อง
อืมครับลุงฝากช่องฝากรายการด้วยลุง
ชื่อช่อง
ครับผมสมัยซิวสุรินทร์ไทยแลนด์ ฝากรายการด้วยประมาณเนี้ย อ่าดอกกระเจียวผมดอกกระเจียวดอกกระเจียวมันนกมีเห็ดละโงก นี่บายบายนะมาดูยายยายแฟนคลับผมผมเป็นแฟนคลับแกอยู่ผมรู้ว่าแกไปมาที่ไหนมา <laughs> ยายกำลังซื้อของไปขายที่กรุงเทพ เอาที่สุรินทร์ครับผม เนี่ยเลย มันเป็นความลับทางการค้าห้ามเปิดเผยแหล่งที่มา <laughs> ยายบอก <laughs> อ่าช่องหมายซิลสุรินทร์ไทยแลนด์ผมวันนี้พามาชมในบขสแล้วก็เจอ เจอคอนเทนต์ดีๆผมประมาณว่ามาเจอเห็ดละโงกเจอ ของแปลกๆอ่ะประมาณนั้นครับผม กับช่องหมายซิลสุรินทร์ไทยแลนด์ อ่ะ กี่นาทีดีเนาะไปแล้วไปแล้วโคราชไปแล้วโคราชราชสีมาไปแล้วครับผม โคราชราชสีมาไปแล้ว คุณยายซื้อตั๋วยังอ่ะ ซื้อแล้วนะ ไปแล้วคุณยายซื้อตั๋วแล้วจองตั๋วแล้วเที่ยวหกโมงครึ่ง นี่ยายก็คือว่าแหละ อันนี้มันเอ่ออันนี้เลยเนาะเห็ด อ่า เห็ดเพาะเห็ดเพาะเห็ดเพาะ เห็ดละโงกเห็ดละโงก อันนี้ก็ หน่อไม้หน่อไม้ อันนี้อะไรเนาะอันนี้ อันนี้ก็ดอกกระเจียวดอกกระเจียวมันนก อันนี้มันนกเนาะ ของหายากของป่าอาหารป่าโกอินเตอร์ไปกรุงเทพเที่ยวกรุงเทพ อ่าพาพาอาหารป่าเข้าเที่ยวกรุงเทพ <laughs> ดอกกระเจียว